เรื่องราวจากพระคัมภีร์มอรมอนบทที่ สิบเอ็ด อีนัส อีนัสเป็นบุตรชายของเจคอบ เขาเก็บแผ่นจารึกและจารึกไว้อีกหลังจากที่บิดาของเขาเสียชีวิต วันหนึ่ง อีนัสกำลังล่าสัตว์อยู่ในป่า เขาคิดถึงคำสอนของบิดาและต้องการได้รับการยกโทษบาปของเขา อีนัสคุกเข่าสวดอ้อนวอนต่อพระผู้เป็นเจ้า เขาสวดอ้อนวอนตลอดวัน และยังคงสวดอ้อนวอนจนถึงกลางคืน พระผู้เป็นเจ้าทรงบอกอีนัสว่าเนื่องจากศรัทธาที่เขามีต่อพระเยซู christ บาปของเขาได้รับการยกโทษแล้ว จากนั้นอีนัสต้องการให้พระเจ้าทรงอวยพรชาวนีฟาย เขาสวดอ้อนวอนเพื่อคนเหล่านั้น และพระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะทรงอวยพรพวกเขา ถ้าพวกเขาเชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์ อีนัสต้องการให้พระเจ้าทรงอวยพรชาวเลมันด้วย เขาสวดอ้อนวอนด้วยศรัทธาอันยิ่งใหญ่ และพระเจ้าทรงสัญญาจะทำสิ่งที่อีนัสทูลขอพระองค์ แม้ว่าชาวเลมันจะต่อสู้กับชาวนีฟายและพยายามทำลายบันทึกของพวกเขา อีนัสก็สวดอ้อนวอนขอให้ชาวเลมันกลับเป็นผู้คนที่ชอบธรรม อีนัสสวดอ้อนวอนขอให้บันทึกที่เขาเก็บรักษาไว้ปลอดภัย พระเจ้าทรงสัญญาว่าวันใดวันหนึ่งพระองค์จะทรงมอบคำสอนที่มีอยู่ในบันทึกแก่ชาวเลมัน อีนัสสอนชาวนีฟาย เขาต้องการให้คนเหล่านั้นเชื่อในพระผู้เป็นเจ้าและรักษาพระบัญญัติ ชาวนีฟายพยายามสอนพระกิตติคุณให้กับชาวเลมัน แต่พวกเขาไม่ยอมฟังชาวเลมันเกลียดชาวนีฟาย อีนัสใช้ชีวิตด้วยการสอนผู้คนเกี่ยวกับพระเยซูและพระกิตติคุณ เขารับใช้พระเจ้าและรักพระองค์ตลอดวันเวลาของเขา